ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เป็นโรคไตนะคะ แล้วก็กังวลว่า ต่อไปในอนาคตเนี่ยค่ะ จะมีโอกาสจะเป็นโรคไตหรือเปล่า เริ่มต้นแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปใน Google ก่อนเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์อย่างนี้นะคะ CKDPC ค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ หลังจากนั้นก็จะเห็นตรงนี้นะคะ CKDPC list นะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ที่จริงจะมีหลายหัวข้อนะคะ เดี๋ยวหมอก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังค่ะ อันนี้ในวันนี้ค่ะหมอจะเล่าเกี่ยวกับคนที่ยังไม่ได้เป็นโรคไตนะคะ แล้วก็กังวลว่าตัวเองจะเป็นโรคไตหรือเปล่า อันนี้เราค่อยๆเลื่อนนะคะ เลื่อนลงไปหัวข้อ ล่างสุดเลยนะคะ อันนี้ก็เจอแล้วนะคะ จะเขียนว่า list of incident chronic kidney disease นะคะ continue to model นะคะ เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้เขาก็จะมีให้กรอกข้อมูลตามนี้นะคะ อันแรกนะคะ diabetes อันนี้ก็คือเป็นเบาหวานไหมนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะมีเขียนว่า yes หรือ no นะคะ สมมุติเราไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ เราก็คลิก no ค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็เข้าไปคลิกต่อนะคะว่าอายุเท่าไหร่ สมมุติว่าอายุน้อยนะคะหมอสมมุติอายุ 25 ปีนะคะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะสมมุติเป็นผู้หญิงเราก็ไม่ต้องคลิกอะไรนะคะ เป็นผู้หญิง 25 ปีนะคะ แอฟริกันอเมริกัน อันนี้จะหมายถึง ชาวต่างชาตินะคะ ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็เขียนว่า no นะคะ เราเป็นคนไทย GFR ค่ะ GFR เนี่ยจะต้องดูนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไปตรวจเลือดแล้วเขาให้ค่าครีเอตินีน จะไม่สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าสามารถคลิกไปตรงข้างๆนี้ได้นะคะ What's my GFR นะคะ ก็คลิกเข้าไปดูเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลตามนี้ไปนะคะ ก็จะได้ค่า GFR เข้ามาค่ะ แต่ว่าสมมติท่านใดมี GFR เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ไปตามนี้เลยนะคะ อันนี้สมมุติว่า ถ้าเกิด GFR ยังดีมากๆนะคะ เช่น GFR 100% เลยนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ไป 100% นะคะ Cardiovascular disease นะคะ ก็คือเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดไหมนะคะ สมมติไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะคะ ก็ใส่ no ค่ะ BMI นะคะ BMI อันนี้จะคิดจากส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะยังไม่รู้นะคะว่า BMI ของตัวเองเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะคลิกไปตรงตัวเล็กๆนี้ได้นะคะ สีฟ้า What's my BMI นะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูค่ะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะคะ ก็กดง่ายดีค่ะ ก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็นี้สมมติอายุ 25 ปีนะคะ สมมุติว่าสูงสัก 160 เซนติเมตรนะคะ สมมุติน้ำหนักสัก 50 กิโลกรัมอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คำนวณค่ะ คำนวณเสร็จ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็น BMI ก็คือ 19.5 นะคะ เราก็ย้อนกลับมาค่ะ 19.5 นะคะ ใส่ BMI ไป 19.5 สมมุติเรา BMI นี่น้อยสุดมีแค่ 20 นะคะ เราก็ใส่ 20 เลยค่ะ แล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ urine albumin to creatinine ratio นะคะ อันนี้หน่วยเขาจะต้องเป็นมิลลิกรัมต่อกรัมนะคะ สมมุติว่าเราไม่มีนะคะ เราก็บอกว่าเราไม่มีนะคะ ถ้าเกิดมีเราก็ใส่ตามที่เรามีไปเลยนะคะ สมมุติว่าไม่มีนะคะ ไม่ได้ตรวจปัสสาวะค่ะ เราก็ใส่ไป not available นะคะ ความดันสมมุติว่าไม่เป็นนะคะ อันนี้เราก็กรอกข้อมูล ครบเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็มาดู อันนี้หมอสมมุติแบบ สุดโต่งเลยนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ อายุน้อย อายุแค่ 25 ปี แล้วไม่มีโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยถ้าเกิดเป็นท่านนี้นะคะ ก็คือโอกาสที่อีก 5 ปีจะเป็นไตระยะ 3 เนี่ยค่ะ จะเป็นไตเรื้อรังเนี่ย 0% เลยนะคะ คือน้อยมากนะคะ โดย ความน่าเชื่อถือของแอปพลิเคชันนี้ก็คือประมาณ 90% ค่ะ และนี่ก็เป็นการประเมินความเสี่ยงนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นโรคไตนะคะ ว่าทำนายว่าอีกประมาณ 5 ปีเนี่ยค่ะ จะมีโอกาสที่ค่า GFR ลดลงจนน้อยกว่า 60 เนี่ยค่ะ จะมีโอกาสเสี่ยงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ นอกจากนี้ค่ะในแอปพลิเคชันนี้นะคะ ยังสามารถที่จะดูความเสี่ยงในด้านต่างๆ อีกหลายเรื่องนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเป็นไตเรื้อรังแล้วค่ะ อีกนานเท่าไหร่นะคะ ถึงจะต้องได้รับการฟอกเลือดไตอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวหมอก็จะมาเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ